ไอ้เหี้ยจะได้จับเหรอ
เฮ้ยรีบไปขึ้นลิฟต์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 เราไปขึ้นลิฟต์โอกาสนี้แหละ
ไอ้เหี้ยทิก
โชคดีนะ โชคดีนะ
Surprise, motherfucker.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่กับผม MR.CHAT.TV นะครับเพิ่มเติมก็คืออยู่2คนครับโดย นี่คือ map ลิฟต์ตามเคยนะครับที่เราเคย cast กันนะครับแต่ว่าผมจะมา cast กับอีก2คนนะครับผมขอถามคนแรกครับคนแรกคือใครครับ
ผมช้างนะฮะสวัสดีครับผม
ใช่ครับจับมาจาก channel เลยครับ
มาจากฟีโดเอชเคครับ
เป็น channel ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกที่ผมเคยเจอมาเลยนะครับ
ชื่ออยู่ครับ
ฝาแฝด
มาจากช่อง Demonwhite Gaming TV
โอ้โหตบมือนะครับ
โอ้
นะหมุนติ้วๆเลย
ทั้งสอง channel
โอเคครับเราจะมาลุยอะไรกันดีวันนี้
ลิฟ
ลิฟต์ครับ
ลิฟ
โดย
อีกแล้วล่ะ
ลิฟต์
ลิโมเลยเนาะ
แล้วล่ะ
โดยใต้ ในหลังลิฟต์นี่มันจะมีพวกผีไว้ มันจะมีพวกฆาตกรนะมากมายครับให้เราลุ้น
นะมันน่าจะมีวิญญาณพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ครับ
ใช่ครับ
อืม
โดยให้คุณช้างเข้าไปก่อนเลยครับ
ฮะ เอ้ยเจ้าของรายการต้องเปิดก่อนนี่
ไปเลยจังหวะเนี้ย
เปิดเลยแล้วตอนนี้
ต้องมาดูแล้ว
ไปเลย
คนแม่
เฟตตี้หลา
ใช่ใช่
กดไฟครับกดไฟไว้กดไฟไว้ครับจังหวะนี้ โอเคครับเราจะไป
มันน่ากลัวมากด่านนะคือมันถ้าเจอคือเจอมันคือปุ๊บตายปั๊บเลย
เอาจริง
อะไรอ่ะ
โอเคเราต้องส่งบูก้าไปครับจังหวะนี้ไปครับคุณช้าง
ไปไหนไม่ได้มัน
คุณช้างครับ
พี่
ไปไปไปครับ
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันตีมันไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวไปเร็วรีบไปรีบไปรีบ
มันมีเลยด่านนะ มันมีประมาณ20 กว่าด่านได้ครับที่เราเจอนี่คือน้ำย่อยนะครับน้ำย่อยเฉย
จำย่อยเนี่ย
ใช่ครับน้ำย่อยครับ
แต่ก็ไม่มีอะไรมากครับโดนฆ่าให้มันเห็นเท่านั้นแหละ
โอ้
ต้องปิวอีกแล้วกู
อ่ะ มาครับด่านต่อไปอะไร
โอ้ยด่านเดิม
อ๋อไอ้ด่านนี้กูคุ้นชิน
ด่านเดิม
ปัญหาคือมันเปิดประตูไม่ได้
ด่านเดิมแบบแล้วทำไงถึงรอดวะเนี่ย
เอาไฟฉาย
นั่นสิเนาะ
ส่องมันเปล่าไฟฉายส่องมันเปล่า
อันนั้นได้เหรอ
มันมา
เฮ้ยไม่มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยตายหมด โอ้
กระโดดหนึ่งหนึ่งกระโดดหนึ่งหนึ่งเข้าไว้กระโดดหนึ่งหนึ่งเข้าไว้
เออ
ตายตายอยู่ดี
อุ้ยอุ้ยตาย เสียงเพลงมันไม่เข้ากับแมปเลยพูดจริง
ไม่เข้าเลย
ไม่เข้า
มันไม่ใช่ horror
มันเหมือนอะไรทุกอย่าง
ดีเจโซดาป่ะ
ใจโซดา
เดี๋ยว ย่า
มา ด่านต่อไปจะเป็นอะไรโอ้โหอีกแล้วเลย
โอ้ย
ไหนบอกมันสุ่มแหวะ
เจฟ
ไหนบอก
เดอะคิลเลอร์อีกแล้ว
มาอีกทีเดี๋ยวยาเฮยเลย
เอ้ย
ตึบเตียงแม่งเลย
ทุบเตียงแม่งเลยหันไปทุบเตียงเลย เดี๋ยวมันโผล่มาเนี่ยกูวิ่ง
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยหลบมุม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 
มันมาแล้ว
สวัสดีครับ มาแล้วโอ้โห
เอาละครับ นาทีนี้
เสือมาแล้ว
นาทีนี้
ว่าแล้วคนเข้าไปอ่ะ
มันมาเฮ้ยมันไล่ปาตีคน
เฮ้ย
ไป
มามึงเข้ามา
กูอยู่มุมนี้แหละ
หลบหลังเตียงไว้
มุมนี้รู้สึกดีมาก
ไหนโอ้โหอยู่ตรงนี้ก็เต็มแล้ว มา
เฮ้ยมันจะอ้อมซ้ายอ้อมขวาเอาไม่หมดอ้าว
อีก เอาตายเจตาย
แม่งฆ่าในลิฟต์
เจ๊
มา
ว่าแล้วอยู่ในลิฟต์ไม่ปลอดภัย
อย่าเฮ้ยเอา
อ้าว
โอ้โห
โหแอบกัน อนาถมาก
อ้าวลิฟต์ปิด
มันคงไม่รู้มั้ง
เอาตก
เอาลิฟต์ปิด
ยังอยู่ครับ
โอ้ยตก เอออ้าวเอ้ย
มาใหม่เลยนะครับ
เด็กรอบเลย
แต่เราต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ
เป็นไรอะเป็นไร ไรข้าว
รู้สึกว่ามันเจอฝาแฝดด้วย
จุดเจ้า Yo yeah guys
ด่านต่อไปจะเป็นอะไร โอ้ยด่านนี้อีกแล้ว
เฮ้ยอะไร
อีกแล้วไอ้เขียว
กูวิ่งก่อนเลย
อีกแล้ว
ไอ้หน้าเขียว
วิ่งก่อนเลยจังหวะนี้ไม่สนอะไรทั้งนั้น
ไปวิ่งตามพี่เสือไปนะครับ
อีเขียวมึงเด้งจังเลยนะบางที
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วมาแล้ว นี่คือคุณยูกับคุณช้างสองคน
ไอเช็คไอเช็ค
เฮ้ยมันไปด้านหลังเว้ยเรารอดเรารอด
มา มา
มันไปมันรูหลังอ่ะ
got the move
มันรูหลัง
we got the
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
right there ไปแล้วในวันนี้ต้องไปแล้ว
เอ้ยโอ้ข้าพเจ้าไป
ด่านนี้เล่นจนบรรลุเลยเนี่ย
เออ
แต่รู้หัวจะแสงกันนะ มาครับรอดไปที่เรียบร้อย
รอบเว้ย
เดี๋ยวมันมาเชื่อกู
เฮ้ยมันมามันมา
ว่าแล้ว
มาเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ลบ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 ต่อตัวต่อตัว
เฮ้ยสวัสดีครับผม
เราจะ เข้าไปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พิสูจน์ว่ามันจะหลอกขนาดไหนครับ
ดูมาแล้วดูมาแล้ว
มา
เอา
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไปแล้ว
ปะ
เอายังอยู่ที่เดิมเอา
ว้า
อ้าวเชียว
โอ้ยตกแมป
นึกว่าตายแล้วสิ
ใครมันขังกันไว้เลยปะเนี่ย
อยู่ไหนกันครับ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตรงไปแล้วขวาแล้วซ้าย ว้าว
มาครับมาลุ้นอีกด่านต่อไปนะครับคือด่านอะไร ชอบเปลี่ยนเสียงเพลงมากเปลี่ยนเพลงนะ
เสียงเพลงอะ
มันป๊อปจริง
เจาะเจาะ แย่
ด่านต่อไปจะเป็นอะไร
เจาะ
โปรดติดตาม
ต่อตกไป
อุ้ย
เฮ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
กูตกเฉยเลย
เอ้ากูตก
มันคืออะไร
เป็นไรครับ
ส่งพิซซ่ามาแล้วจ้า
ตรงไป
เฮ้ย
อุ้ย
อย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยมาเฮ้ยมา
ผมว่ามึงต้องกลับแล้วล่ะ
เขาลิฟต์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 
เชื่อกูละ กำลังไปใจเย็นๆบอก
เข้าลิฟต์ด่วน
ใครโดนยังยอม
แล้วมาเยอะ
เลย
ไหมล่ะ
ต้องกลับแล้ว
เฮ้ยมา
อ่ะ โอ้มึงวิ่งเร็วมาก
กลับบ้าน
โยนี่โยโย
กลับบ้านด่วนเลย
มึงเป็นก๊อตแฟดหรอ เป็นเดอะแฟดใช่ไหม
ไม่เข้ามา
กูออกแล้วจังหวะเนี้ย
โอ้ย ตายทั้งลิฟต์
ไหนวะ
โอ้ยโดนเที่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไปตรงนู้นครับตรงนู้นจะมีลิฟต์ครับ
ตรงไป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 
น่าเชี่ยมาก
น่าเชื่อ
น่ากลัวบอกว่าเอ้ยมีบ้าน
เอาตกแป๊บ
โอ้
ตกแมปเฉยเลย
แล้วก็มาอีกทีนะครับ
เอา นี่หรือลิฟต์เอา
เอารอดเฉย
I have survival เขาบอกว่า I am survival ไม่ใช่หรอ ว่าคนไทยแน่นอนทีม อ่ะ เจ้า
โยโย
ไม่ใช่
โยโย่
พี่กระเป๋าพี่กระเป๋า
ต่อไป
โอ้เหนื่อยใจ
ดูดิครับแต่คนนี้เต็มใจมาพร้อมกับเล่นเลยเฮ้ย
โอ้
เออ
คุณไหม
ด่านนี้
อีกแล้วเหรอ
คุณ
เฮ้ยวิ่งตรงนู้นวิ่งตรงนู้นวิ่งนู้น
วิ่งหนีอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยตกกระจา
วิ่งหนีอีกแล้วเหรอ
วิ่งเลยวิ่งเลย
ย วิ่งเลยวิ่ง
วิ่ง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 
ใช่ครับ
เลย
วิ่งไปวิ่งไป
วิ่งเลยอะแต่วันนี้ไอ้ตัวตลกมันอยู่ด้านหลังกลัวมันจะดักหน้าตอนนี้แหละ
เอวิ่งเข้าไว้
ผมว่ามันดักมะไม่ดักวะ
ไม่ดักไม่ดักไม่ดักมันจะวิ่งตามหลังมา
ไม่ดักวะ ไม่ดักไม่ดักไม่ดัก โอ้ยรอด
โอลิฟ
เข้ามาครับ
รอดชิวๆว่ะบอกเลย
หิวมาก
ชิว
ใช่อย่างนี้ต้องท้าทาย
เอา
เฮ้ยไม่ชิวแล้วกูไม่ชิวแล้ว
จะเป็นอะไรจะเป็นอย่างเช่นไร
จะเป็นอะไร
รุ่นตามไปเลย
ไม่รู้เลย
ก็ต้องติดตามตอนต่อไปอ่ะ
ต่อไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ย แชมป์ติดสาวแชมป์
โอ้ย จีบสาวสาว
ไหนวะ
ไง
มึงดูกี่คนเนี่ย
ผมทอง <laughs> ผมเฮ้ยด่านนี้อีกแล้ว
โอ้ย เฮ้ย
เหนือใจจริง
ไม่อยู่แล้วจะอยู่ในนี้
เอาไก่ไปฆ่าไหมแต่ได้ไปไกลๆคุณติ
แอบ เขาตุ้ยไปเนี่ย
มันเป็นหมาป่าใช่ไหมเอาไก่มาให้มันดิ
แอบไม่ได้ โอเค
ไป
มีงี้ด้วยเฮ้ยไม่มา
มันตัวหรือเปล่ามาแล้วมาแล้ว
เอา
ไปแชมป์เป็นไก่ให้มันกิน
ตะกี้โดนไม่ได้
ไม่เอา
ตายแล้วสุด
กูอาจจะกลับบ้านไปแล้ว
ใช
นั่นไงเฮ้ยเราอาจจะรอดก็ได้
่ แชมป์มันด่วน
สวัสดีสวัสดีสวัสดีหลัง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 เลยเราอาจจะรอดก็ได้ครับจังหวะนี้
เฮ้ยดีมาดี มาเขา เอาอุ้ย
อยู่
แล้วไปไหนนะถึงรอด
บนหัวผู้หญิงเนี่ยเขาว่าดีอ่ะ
เออผู้หญิงตาย
เออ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 
เออ
ตายเลยคนเลย
ไปบอกอะไรกันอยู่
อ้าวลิปปิดแล้วอ่ะ
ทำไงครับเอา
ตก
เสียวมากตอนตก
เดี๋ยวแป๊ดแป๊ดเหมือนปวดขี้
ปวดขี้มากเลยขอไปห้องน้ำแป๊บ
อ่ะเอาจริงดิ
ปวดจริงเลย
เอาจริงดิ อ้าว
มาเลยครับตะกี้กินจับใจแป๊บนึง
เอาแล้ว
ไหนบอก map มันมีเยอะ <laughs> เห็นอยู่วนอยู่ 2-3 map เนี่ย
เฮ้ยมันมีเยอะจริง มันมีประมาณ 20ฝ่าพวกผีครับฆาตกรครับแต่ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นงี้นะครับ
บนอยู่แบบเดียว
เซิร์ฟกวนตีนครับเอาง่ายๆครับ
เธอกลัวส้นตีน
เซิร์ฟกวนตีน
อยู่ด้านหลังเขาว่า
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วล่ะ
นอนครับนอนครับด่านนี้ให้นอนครับ
ไปนอนเถอะนอนเถอะนอน
นอนเถอะ
นอนดีกว่าม้วนนอนชิบหาย
อยู่มุมแนบ
ผู้หญิงครับผู้หญิงครับผู้หญิงครับ
แต่ตีหนึ่งเนี่ย
มานี่ครับ
นะชูดิ่งเข้านอนเหรอ
ผู้หญิงเขานอนครับมานี่ครับ ไม่คนงั้น
เราบอกมึงเล่นเฮียอะไรกัน เฮ้ยมายัง
มาแล้ว
เร็วๆอยู่ไหนวะ
ไม่มาเลย นั่งไงมาแล้ว
มาแล้ว
เราจะสัมภาษณ์คุณผีครับคุณทำไมถึงคุณถึงไล่ฆ่าคนอื่นล่ะครับ
งะ
ตายตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันติดบั๊กเอาดิมาดิ
มันคงไม่มาทางนี้ใช่ไหมไอ้นั่นก็กระโดดดึก
ดู
ไอ้เหี้ยจะได้กลับเหรอ
เฮ้ยรีบไปขึ้นลิฟต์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 เราไปขึ้นลิฟต์โอกาสนี้แหละ
ไอ้เหี้ยเทค
โชคดีนะ โชคดีนะ
เฮ้ย
เอาวนกระโดดไปกระโดดไปกระโดดไปเอาเฮ้ยรอดเว้ยรอดเว้ย
เอา รอดเว้ยไอ้คนรอดตายก่อนเลย
เป็นเพราะผมนะ
สเต็ปมากเลยเมื่อกี้นี้
เป็นสเต็ปนะ มาครับด่านต่อไป
เมื่อกี้นี้คุณแชมป์คำไล่หลังเช่นไรฮะ
อีกด่านหนึ่งนะครับ ไม่รู้เป็นกันนะ โอ้โห
เป็นฉากที่โอ้โหโคตรหา
เฮ้ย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 อะไรนะ
เฮ้ย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
มึงเป็นใครอยู่ๆมึงเดินลงมา
และนี่
แบบนี้
ไม่ดูการแสดงอะไรสักอย่าง
คือคนที่บ้าเดินสโลว์นะครับ
มาตีได้เราเองเนี่ย มาทำไมมึงเดินอย่างงี้
เฮ้ย
คิดว่าเก่งแล้วก่อนดูกี่ตีนะตอนนี้กี่ตีนะเฮ้ย
ขาดสารอาหารครับไม่มีแรงเดินเอาหายไปไหน
หายแล้ววะ
หายเอาเข้ามาได้เฉย
จะบอกว่ามึงวาร์ปเข้ามานะ
เอา
กูขึ้นว่ามึง
เฮ้ย
จากประสบการณ์ที่คุณได้เจอนะครับกับ
ประสบการณ์
หลังลิฟต์นี้นะครับคุณรู้สึกไงบ้างครับ
ประสบการณ์ซะด้วย
พวกคุณครับ
รู้สึกว่าตอนนี้เริ่มปวดขี้
รู้สึกเซ็กซี่
ไม่เสียวแป๊ดมาก
แล้วคุณช้างอะครับ
รู้สึกเซ็กซี่มาก
รู้สึกเซ็กซี่
เซ็กซี่
เอามีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมบ้างไหมครับ
ใช่เลย แปดละ
แน่จริงก็ไปเล่นเกมผี 3D
โอเคถามดีเอาละครับ
แน่จริงก็เล่น อะไรนะเล่นลิฟต์สักให้มันครบทุกแมปเนี่ยมันไม่ครบสักทีเนี่ยมันวนมาไก่รอบเนี่ย
โอ้โหเอาละครับบ๊ายบายครับท่านผู้ชม
ครับ